สวัสดีครับร้านก่อนนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้ก็จะหมดแล้วนะครับเหลือไม่ครบทุกไซส์ตัวนี้เป็นแวนโอซาคุคุงนะครับ อ่าก็ จะเป็นลายตารางขาวดำนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวนูนเหมือนเดิมนะครับ ตรงตารางนะครับจะเป็นผ้านะครับ ผ้าแคนวัสเหมือนเดิมปกตินะครับ อ่าก็นวมนะครับ นวมใหญ่มากนะครับ ตรงลิ้นนะครับ ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ ก็ตัวนี้ข้างหน้าเป็นหนังกลับเหมือนเดิมนะครับ อ่าก็สนใจทักมาได้เลยนะครับ เชือกเชือกจะเป็นเชือกใหญ่นะครับ จะร้อยยากมาก ข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ เป็นหนังกลับนะครับ โลโก้แวนนะครับ อ่าพื้นเหมือนเดิมนะครับ ก็สนใจรุ่นไหนแบบไหนทักมาได้นะครับ หรือไม่ก็ดูแบบได้ที่ไลน์นะครับ แอท เค อาร์ เอ็น นะครับ จะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันนะครับ ร้านก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ